สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับในช่องช่างอ๊อฟ Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมาพบกับ แบงค์50สตางค์นะครับ อันนี้เป็นแบงค์50สตางค์รุ่นเก่านะครับ ก็จะเป็นอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่8นะครับนี่ครับ ผมเพิ่งได้มานะครับนี่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ครับนี่นะฮะ จากเจ้าของเดิมนะฮะแต่ก็มีรอยพับนิดนึงครับ แล้วก็มีในส่วนของคราบฝุ่นนะฮะ ก็อาจจะทำให้แบงค์หรือธนบัตรนั้นดูมีเป็นคราบนะครับคราบออกจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับก็เนื่องจากเป็นคราบฝุ่นนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาก็ไม่ได้มีการ ซีลพลาสติกใสเข้าไว้นะครับก็ เป็นการเก็บไว้ในตู้กระจก ปกตินะครับตั้งโชว์ไว้นะครับ โชว์ในตู้กระจก แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าสภาพค่อนข้างที่จะ เกือบ 100% นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของรอยยับเฉยๆนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของแบงค์50สตางค์รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่8นะครับตรงด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับแล้วก็จะระบุเป็น ภาษาไทยนะครับว่า50สตางค์นะครับ แล้วก็จะเขียนกำกับนะครับธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายอย่างเงี้ย แล้วก็มีในส่วนของตัวหนังสือสีแดงนะครับเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ69 W นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเขาหมายถึงอะไรนะครับรหัสอะไรนะครับ แล้วในส่วนของมุมขวาด้านบนนะครับจะเขียนกำกับไว้นะครับ เป็นตัวเลข50สตางค์นะครับเป็นเลขไทยนะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็มุมซ้ายด้านล่างนะครับจะเป็น คำว่า50 ST นะครับหรือว่า50สตางค์นะครับแต่ว่าเป็นในส่วนของเลขอาราบิกนะครับ แล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษ ST จุดนะฮะก็คือว่าย่อมาจากคำว่าสตางค์นั่นแหละครับ50สตางค์ และในส่วนของตรงกลางธนบัตร ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนมุมซ้ายด้านบนก็จะเป็นสัญลักษณ์ตาครุฑนะฮะ อยู่มุมซ้ายด้านบนนะฮะ ธนบัตร ใบละ50สตางค์ใบนี้ก็จะมีลักษณะ ที่เล็ก กว่า50สตางค์อีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นในสมัยรัชกาลที่8เหมือนกันนะครับ ใบนั้นจะรู้สึกว่าจะเป็นสีน้ำตาลนะถ้าผมจำไม่ผิด ใบนั้นจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่านะใบนี้จะค่อนข้างที่จะ มี ลักษณะเล็กกว่านะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ สมัยนั้นเขาออกแบบมาแบบนี้นะครับ และในส่วนของมุมขวาด้านล่างจะเป็นเหมือนรูปพานนะครับ พาน2ชั้นนะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านหลังนะครับ แต่สวยงามมากครับผมชอบมากเลย ด้านหลังจะเป็นในส่วนของรูป วัดพระแก้วนะครับ นี่นะฮะ วัดพระแก้ว ที่อยู่บริเวณท้องสนามหลวงบ้านเรานี่แหละครับ แล้วก็กำกับเป็นเลข50สตางค์ทั้งไทยและอาราบิก ซ้ายและขวานะฮะนี่นะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของคำเตือนในเรื่องของ การปลอมแปลงธนบัตรนะครับ จะมีโทษอย่างไรบ้างเขาจะเขียนระบุไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของลายเซ็น ของผู้ว่า ไม่ใช่ครับ เป็นลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เหมือนด้านหน้านะเนี่ย อีกเช่นเคยนะเนี่ย แม่สภาพค่อนข้างสวยงามครับน่าสะสมครับ พี่ๆน้องๆท่านใดมีก็เก็บไว้นะครับ ผมเชื่อว่าวันข้างหน้าจะมีราคา เพิ่มขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนครับ แล้วผมก็ได้ไปถาม เหล่าบรรดาพี่ๆนักสะสมเหรียญนะครับ สะสมแบงค์สะสมธนบัตรเก่านะครับ เขาบอกว่าตอนนี้มีการรับซื้อกัน อยู่ที่ราคาในเกณฑ์ประมาณหลักพันนะครับ แต่ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อเท็จจริงมากน้อยขนาดไหนครับ ก็ จะซื้อขายอะไรก็ระวังมิจฉาชีพครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะครับ ก็ให้ระวังกันไว้ดีๆครับผมครับ แล้วก็เลยนำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ